ศีลคือข้อห้ามธรรมคือข้อให้
ถิ่นประสูติพระเจ้าเสือ แข่งเรือยาวประเพณี พระเครื่องดีหลวงพ่อเงิน เพลิดเพลินบึงสีไฟ ศูนย์รวมใจหลวงพ่อเพชร รสเด็ดส้มท่าคอย ข้าวเจ้าอร่อยลือเลื่อง ตำนานเมืองชาละวัน
เราเป็นนักเรียนธรรมะไม่เคยแปลเปลี่ยน
วัดดงตะขบตั้งอยู่หมู่ที่สี่ ตำบลดงตะขบ ในเขตปกครองอำเภอตะพานหิน จังหวัดพิจิตร ได้ดำเนินโครงการสร้างความปรองดองสมานฉันท์ โดยใช้หลักธรรมทางพระพุทธศาสนา หมู่บ้านรักษาศีลห้า ตามที่เจ้าพระคุณสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์ มีนโยบายส่งเสริมความปรองดองสมานฉันท์ จึงดำริให้คณะสงฆ์ทุกจังหวัด ร่วมกับส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง กำหนดให้ครอบคลุมทุกจังหวัดทุกพื้นที่ เพื่อประโยชน์สุขของประชาชน และความสันติสุขในประเทศไทย
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านไปดูการดำเนินโครงการหมู่บ้านรักษาศีลห้าณวัดดงตะขบอำเภอตะพานหินจังหวัดพิจิตรแต่ก่อนอื่นนั้นผมจะขออนุญาตเข้าไปพูดคุยกับผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการดำเนินการในครั้งนี้กันก่อนนะครับ ครับตอนนี้เราอยู่กับลุงกำนันที่มีส่วนเกี่ยวข้องเกี่ยวกับโครงการ และมีบทบาทสำคัญที่เข้ามาช่วยเหลือเกี่ยวกับหมู่บ้านดงตะขบของเรานะครับ แล้วภายในดงตะขบนี้ก็ยังมีโครงการอื่นๆอีกมากมาย นอกจากโครงการหมู่บ้านรักษาศีลห้าแล้วนั้น เพราะฉะนั้นวันนี้ผมจะขออนุญาตสอบถามลุงกำนันว่ามีโครงการอื่นๆอย่างไรบ้างนะครับ ที่ตอนนี้หมู่บ้านดงตะขบกำลังดำเนินการอยู่ครับ
โครงการที่ชาวบ้านดงตะขบได้ขับเคลื่อนโครงการหมู่บ้านศีลห้าให้เป็นรูปธรรม เช่นโครงการหมู่บ้านท่อสะอาดหรือหมู่บ้านสีขาวเพื่อเป็นการส่งเสริมให้ชาวบ้านชุมชนนั้นห่างไกลจากการทุจริตคอร์รัปชันและห่างไกลจากยาเสพติด โครงการต่อมาคือโครงการหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงตามแนวทางพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่เก้าเพื่อส่งเสริมให้ชาวบ้านปลูกผักไว้กินเองแล้วไปขาย เป็นการส่งเสริมรายได้ลดรายจ่ายแก่ครัวเรือน โครงการหมู่บ้านวัฒนธรรมบ้านดงตะขบเป็นชุมชนคุณธรรมตัวอย่างของจังหวัดพิจิตรมีวัฒนธรรมประเพณีหลากหลายและแตกต่างกันเราเรียกว่าพหุวัฒนธรรมอาศัยอยู่กับชุมชนด้วยวัฒนธรรมอันดีงามในชุมชนมีการจัดตั้ง ชุดรักษาความปลอดภัยในหมู่บ้านเพื่อดูแลความเรียบร้อยให้แก่ชาวบ้านในชุมชนเป็นประจำโดยเฉพาะเทศกาลจะมีการดูแลเป็นพิเศษเพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของคนในชุมชนและโครงการที่ชาวบ้านดงขบร่วมกับวัดดงขบกำลังดำเนินการอยู่ในขณะนี้คือโครงการหมู่บ้านรักษาศีลห้าเป็นการร่วมมือระหว่างบ้านวัดและราชการที่ เรียกว่าบวร คือการทำให้ชาวบ้านในชุมชนอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขภายใต้หลักเบญจศีลและเบญจธรรมนำมาซึ่งความสงบสันติสุขของชุมชนนั่นเอง
ครับและนี่ก็เป็นโครงการทั้งหมดที่ลุงกำนันได้ให้ข้อมูลกับเรานะครับว่ามีโครงการอะไรบ้างที่หมู่บ้านดงตะขบเรากำลังดำเนินการอยู่ล้วนแล้วแต่เป็นโครงการที่ดีทั้งนั้นเลยยังไงวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณลุงกำนันนะครับที่มาให้ข้อมูลดีๆกับเราภายในวันนี้ครับ หลังจากที่เราทราบข้อมูลเกี่ยวกับโครงการภายในหมู่บ้านดงตะขบไปแล้ววันนี้ผมอยู่กับอีกหนึ่งท่านซึ่งมีหน้าที่บทบาทสำคัญเกี่ยวกับวัดดงตะขบเป็นประชาสัมพันธ์ของวัดดงตะขบนะครับหรือพี่แต่งนะครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เพราะฉะนั้นวันนี้ผมจะมาถามพี่แต่งนะครับว่าภายในวัดดงตะขบมีกิจกรรมอะไรบ้างครับที่จัดทำขึ้นภายในวัดแล้วก็ทำกับชุมชนครับ
ชาวบ้านของดงตะขบของเรานะคะในการจัดกิจกรรมเนี่ยเราก็จะใช้ เขาเรียกว่าวิถีชีวิตของชุมชนและเชื่อมโยงกับวัฒนธรรมประเพณีซึ่งประเพณีของเราเนี่ยมีทั้งหมดเนี่ยสิบสองเดือนเราก็ได้มีการจัดกิจกรรมทั้งหมดทั้งสิบสองเดือนส่วนในเรื่องของประเพณีนะคะเราก็มีการเชื่อมโยงระหว่างชุมชนของเราเนี่ยเข้ากับประเพณีของเราเหมือนกันในด้านที่สามนะคะเป็นด้านเกี่ยวกับกิจกรรมเกี่ยวกับการส่งเสริมสถาบันพระมหากษัตริย์ในวันแม่วันพ่อนะคะเราก็จะทำบุญตักบาตรอาหารแห้งบวชศีลจารินีซึ่งเป็นด้านสุดท้ายที่เราใช้ประเพณีเชื่อมโยงกับวัฒนธรรมดังสโลแกนของชุมชนเราพูดไว้ว่าสารใยรักแห่งชุมชนด้วยประเพณีอันงดงามค่ะ
อ๋อครับแล้วนั่นก็คือทั้งหมดนะครับสำหรับกิจกรรมและโครงการที่ถูกจัดขึ้นภายในหมู่บ้านดงตะขบนะครับล้วนแล้วแต่เป็น ประเพณีที่ดีงามโดยทั้งสิ้นเลยครับ ครับแล้วก็เราจะไปถามเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับที่ประจำพื้นที่อยู่ภายในหมู่บ้านดงตะขบนะครับว่ามีส่วนช่วยเหลืออย่างไรบ้างภายในโครงการหมู่บ้านรักษาศีลห้าแห่งนี้นะครับ
ดงตะขบเรามีสายตรวจปฏิบัติหน้าที่ตลอดเวลาร่วมกับกำนันผู้ใหญ่บ้านในเวลากลางค่ำกลางคืนออกตรวจเพื่อรณรงค์ป้องกันปราบปรามอบายมุขและสิ่งผิดกฎหมายแล้วเวลาชาวบ้านมีกิจกรรมหรือมีงานบวชมีงานแต่งเราก็จะไปช่วยดูแลรักษาความสงบเรียบร้อยให้กับชาวบ้านจึงทำให้ดงตะขบบ้านเราเนี่ยภายในระยะเวลาสามปีมานี้ไม่มีคดีเกิดขึ้นเลยครับ
ครับยังไงก็ต้องกราบขอบคุณนะครับที่มีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยหรือเจ้าหน้าที่ตำรวจได้เข้ามาควบคุมและดูแลช่วยเหลือเกี่ยวกับโครงการหมู่บ้านรักษาศีลห้าให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยและปลอดภัยขอบคุณครับ
ครับ
ครับตอนนี้เราอยู่กับผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลดงตะขบนะครับ หลังจากที่เราสอบถามท่านอื่นๆไปเบื้องต้นแล้ว วันนี้ผมอยากจะสอบถามทางคุณหมอบ้างนะครับ ว่าทางโรงพยาบาลเนี่ยได้ มีบทบาทหรือเข้าไปมีส่วนร่วมภายในโครงการหมู่บ้านรักษาศีลห้ายังไงบ้างครับ
เป็นระบบระบบที่ว่า ใกล้บ้านใกล้ใจ
ครับ
ใกล้บ้านใกล้ใจ ส่วนของทางชมรมผู้สูงอายุนะครับในในโครงการที่จะต่อเนื่องต่อไปนะครับ ก็คือชมรมผู้สูงอายุเนี่ยซึ่งจะ เป็นกลุ่มหลักที่ช่วยงานอยู่กับทางวัดอยู่แล้ว
อ๋อครับ
ใช่ก็จะไปทำงานอยู่ทางวัดก็จะมีการลงไป ที่เรียกว่าเป็นทีมสหวิชาชีพมีทั้งทางฝ่ายทางทางวัดด้วย
ครับ
นะครับแล้วก็ทางชมรมผู้สูงอายุทางเจ้าหน้าที่โรงโรงพยาบาลเจ้าหน้าที่รพสตอสมนะครับผู้ดูแลเนี่ยก็จะเข้าไปเป็นทีม คือเข้าไปครั้งหนึ่งเนี่ยเขาเรียกว่าทีมหมอครอบครัวนะก็ไปดูแลไปดูในเรื่องของการกินยานะฮะการปฏิบัติตัวนะ กายภาพก็จะไปดูเรื่องนั่นนะฮะการ ยืดเหยียดต่างๆเพื่อไม่ให้เกิดความพิการ
แผลกดทับอะไรพวกนี้ใช่ไหมครับ
ก้น แผลกดทับใช่ ผู้ป่วยก็จะได้รับการดูแลที่ที่ดีขึ้น
ครับ เบื้องต้นก็คือประมาณนี้ใช่ไหมครับหมอ
ประมาณนี้ครับ
จากนั้นยังไงวันนี้ขอขอบคุณ
ครับ
ทางโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลที่ถูกตั้งอยู่ณหมู่บ้านดงตะขบด้วยนะครับ
โรงเรียนดงตะขบราชสงเคราะห์ได้มีส่วนร่วมในกิจกรรมการขับเคลื่อนโครงการหมู่บ้านรักษาศีลห้า โดยยึดหลักบวรก็คือบ้านวัดราชการโดยทำกิจกรรมร่วมกับวัดและชุมชนในการส่งเสริมให้เยาวชนมีส่วนร่วม โดยดำเนินกิจกรรมต่างๆดังนี้ครับหนึ่งก็คือโครงการตามแผนปฏิบัติการของโรงเรียนชื่อโครงการโรงเรียนวิถีพุทธโดยมีวัตถุประสงค์ก็คือให้นักเรียนเนี่ยมีวินัยมีความรับผิดชอบปฏิบัติตามหลักธรรมเบื้องต้นของศาสนาที่นับถือให้นักเรียนมีความซื่อสัตย์มีความเมตตามีความรู้สึกที่ดีต่อตนเองและผู้อื่นและมีความกตัญญูกตเวทีให้นักเรียนมีมารยาทและปฏิบัติตามวัฒนธรรมประเพณีไทยและภูมิปัญญาของไทยกิจกรรมที่สองครับคือกิจกรรมมัคคุเทศก์น้อยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้เด็กและเยาวชนเนี่ยได้ทราบถึงประวัติความเป็นมาของชุมชนโดยที่ชุมชนมีสิ่งยึดเหนี่ยวทางจิตใจก็คือองค์หลวงพ่อน้ำเครือง ว่ามีประวัติมีความศักดิ์สิทธิ์อย่างไรโดยให้เด็กและเยาวชนเนี่ยกล้าแสดงออกมีการฝึกทักษะในการพูดการเล่าประวัติความเป็นมาของชุมชนและก็ขององค์หลวงพ่อกิจกรรมที่สามก็คือกิจกรรมมัคคนายกน้อยมีวัตถุประสงค์เพื่อสืบทอดพระพุทธศาสนาให้คงอยู่ตลอดไปโดยให้เยาวชนได้เข้าร่วมปฏิบัติกิจกรรมทางพระพุทธศาสนาในวัดและชุมชน ในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาและวันพระเพื่อสร้างศาสนพิธีกรน้อยในการประกอบพิธีพิธีกรรมทางศาสนา สรุปได้ว่ากิจกรรมทั้งสามกิจกรรมที่โรงเรียนได้ดำเนินการมีส่วนร่วมกับวัดและชุมชนทำให้การขับเคลื่อนโครงการหมู่บ้านรักษาศีลห้าของชุมชนบ้านดงตะขบดำเนินกิจกรรมไปได้ด้วยดี
ครับและในขณะนี้เราอยู่กับกำลังหลักหรือเจ้าของสถานที่ก็ว่าได้นั่นคือท่านหลวงพ่อเจ้าวาดพระครูปริยัติวโรภาสเป็นกำลังสำคัญของการดำเนินโครงการหมู่บ้านรักษาศีลห้ายังไงวันนี้กราบนมัสการหลวงพ่อครับ
อ่าได้เจริญพร
อยากจะถามหลวงพ่อว่าหลวงพ่อมีการดำเนินกิจกรรมเกี่ยวกับโครงการหมู่บ้านรักษาศีลห้าอย่างไรบ้างครับ
ในส่วนกิจกรรมส่งเสริมการรักษาศีลทั้งห้าข้อนั้นก็จะมีกิจกรรมที่แตกต่างกันออกไปเพื่อบูรณาการกิจกรรมส่งเสริมการรักษาศีลข้อที่หนึ่งวัดและชุมชนได้จัดให้มีการอบรมโครงการครอบครัวอบอุ่นขึ้นเพื่อเป็นการรณรงค์เรื่องการลดความรุนแรงในครอบครัวจนทำให้เกิดโครงการต่อยอดคือครอบครัวศีลห้านั่นเองกิจกรรม ที่ส่งเสริมบูรณาการในศีลข้อที่สองนั้นวัดและชุมชนได้จัดกิจกรรมเพื่อลดความขัดแย้งในชุมชนมีการจัดเวรยามเพื่อออกตรวจตราความเรียบร้อยในชุมชนและดูแลความปลอดภัยในเทศกาลต่างๆชุมชนได้มีการจัดตั้งกลุ่มอาสัจจะออมทรัพย์ขึ้นเพื่อเป็นการส่งเสริมการเพาะปลูกให้ชาวบ้านนั้นได้มีรายได้เข้าสู่ครอบครัวดังที่เป็นการเพิ่มรายได้ลดรายจ่ายนั่นเอง ในการบูรณาการ ส่งเสริมศีลข้อที่สามวัดและชุมชนได้ร่วมกันจัดอบรมเพื่อ ลดความรุนแรงในเด็กและสตรีส่งเสริมให้เยาวชนมีความรู้ความเข้าใจในเรื่องเพศรู้บทบาทหน้าที่ของตนเองและจัดให้มีการส่งเสริมการรักสุขภาพโดยจัดให้มีการตั้งชมรมขึ้นมาเพื่อเป็นการออกกำลังกาย โดยใช้พื้นที่บริเวณวัดเป็นที่ใช้ในการออกกำลังกายการบูรณาการการกิจกรรมส่งเสริมศีลข้อที่สี่ก็คือจัดให้ มีเรียกว่าเป็นกิจกรรมธนาคารบุญเรียกว่าเป็นกระปุกออมสินขึ้นเพื่อให้คนในชุมชนนั้น มีสัจจะกับตนเองและตั้งสัจจะในการออมและยังได้มีโอกาสได้นำปัจจัยที่ออมนั้นมาทำบุญและยังส่งเสริมให้เยาวชนมีส่วนในการกล้าแสดงออกทางคำพูดโดยจัดให้มีการอบรมมัคคุเทศก์น้อยและมัคคนายกน้อยในโรงเรียนเพื่อเป็นการปลูกฝังให้เยาวชน มีความรู้ความเข้าใจเรื่องของความเป็นมาของหมู่บ้านและในศาสนพิธีให้แก่เด็กเหล่านั้นการที่เรา บูรณาการส่งเสริมศีลข้อที่ห้าวัดและชุมชนได้จัดโครงการงดเหล้าเข้าพรรษาขึ้นเพื่อส่งเสริมให้คนในชุมชนนั้นลดละเลิกอบายมุขอีกทั้งได้มีโอกาสดูแลสุขภาพของตนเองเมื่อคนในชุมชนห่างไกลจากอบายมุขก็จะมีความสุขมีสุขภาพกายที่ดีมีสุขภาพจิตที่ดีและครอบครัวก็จะมีความสุขความอบอุ่น
ครับก่อนนมัสการในความเมตตาที่หลวงพ่อได้มาให้ข้อมูลนะครับ เกี่ยวกับการดำเนินโครงการหมู่บ้านรักษาศีลห้าภายใน ชุมชนของวัดดงตะขบแห่งนี้ ซึ่งหลวงพ่อนั้นเป็นเหมือนเจ้าของสถานที่และเป็นกำลังหลักในการอำนวยความสะดวกให้โครงการนั้นดำเนินการไปด้วยความเรียบร้อย แต่ยังไงก็ดีแล้ว การดำเนินรักษาศีลห้านั้นประกอบไปด้วยกิจกรรมต่างๆ ที่ล้วนแล้วแต่พาชาวบ้านในชุมชนได้มีส่วนร่วมภายในโครงการ อย่างที่สำนวนพุทธสุภาษิตขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าที่เคยกล่าวไว้ว่าสีลังโลเกอนุตตรังศีลเป็นเยี่ยมในโลกนั่นเองครับ
ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา บ้านดงตะขบได้จัดการดำเนินโครงการหมู่บ้านรักษาศีลห้ามาอย่างต่อเนื่อง ส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม จนทำให้ประชาชนในบ้านดงตะขบมีศีลธรรมจริยธรรมที่ดีต่อกัน โครงการหมู่บ้านรักษาศีลห้าจึงเป็นโครงการที่สร้างประโยชน์สุขให้แก่ประชาชน และสร้างสันติสุขให้กับประเทศชาติอย่างมั่นคง ศีลห้างามเบ่งบานบ้านดงตะขบ ผู้ค้นพบส่งต่อให้ได้ศึกษา ให้เรียนรู้ปฏิบัติได้กายวาจา พัฒนาต่อยอดคิดกิจกรรม ตั้งกฎเกณฑ์ปรองดองของหมู่บ้าน จัดโครงการเพื่อเป็นสุขทุกเช้าค่ำ เพื่อดำเนินชีวิตวิถีธรรม เพื่อน้อมนำศาสตร์กษัตริย์พัฒนา